สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาสอนการแทรกไฟล์รูปภาพในโปรแกรม PowerPoint สองพันสิบเก้า ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราไปคลิกที่แถบแทรกนะคะ นี่คลิกไปหนึ่งทีนะคะ แล้วจะขึ้นแถบแบบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพค่ะ นี่นะคะ มันก็จะขึ้นให้เราเลือกว่าจากอุปกรณ์นี้ก็คือจากในเครื่องเราหรือว่าออนไลน์ก็คือภาพออนไลน์นะคะ อันนี้เราก็ไปเลือกที่อุปกรณ์นี้นะคะ คลิกไปหนึ่งทีค่ะ นี่นะคะ มันก็จะขึ้นให้เลือกหรือค้นหาในเครื่องของเรานะคะ เราก็เลือกไฟล์ภาพมานะคะ แล้วเราก็คลิกแทรกค่ะ ค่ะ ภาพของเราก็จะขึ้นมาในสไลด์แล้วนะคะ ด้านบนนะคะก็จะมีรูปแบบรูปภาพขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกกรอบรูปภาพนะคะ สามารถใส่กรอบรูปภาพได้ด้วยค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแทรกรูปภาพใน PowerPoint สองพันสิบเก้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ